เมื่อประชาชนส่วนใหญ่มีเจตจำนงไปแล้วผ่านการเลือกตั้ง ก็ไม่อยากจะให้ มีปัญหา นะครับ การกระบวนการบิดเบือนเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะว่าการเลือกตั้ง เป็น กระบวนการทางประชาธิปไตยที่ สามารถหาข้อยุตินะครับ จากความคิดเห็นแตกต่างกันได้ในสังคมอย่างสันติวิธีที่สุดแล้ว สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนก็ ผมคิดว่า ความคิดเห็นของพีมูฟก็เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องประชาชนจำนวนมากหลังการเลือกตั้งที่อยากจะเห็นความชัดเจนทางการเมือง นะครับ ว่าเมื่อประชาชนส่วนใหญ่มีเจตจำนงไปแล้วผ่านการเลือกตั้ง ก็ไม่อยากจะให้ มีปัญหา นะครับ การกระบวนการบิดเบือนเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะว่าการเลือกตั้ง เป็น กระบวนการทางประชาธิปไตยที่ สามารถหาข้อยุตินะครับ จากความคิดเห็นแตกต่างกันได้ในสังคมอย่างสันติวิธีที่สุดแล้วนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ก็กำลังรอคอยรัฐบาลชุดใหม่ เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างจาก รัฐบาล ชุดเดิมนะครับ ที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังรัฐประหารเป็นต้นมานะครับ เพราะมีปัญหากับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นคนยากคนจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ พรรคก้าวไกลก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่ที่สุด เพื่อจัดตั้งรัฐบาล พรรคก้าวไกลให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ผลักดันนโยบายหลายๆอย่างที่สร้างความเป็นธรรม มากขึ้นในสังคม สร้าง คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเจริญเติบโตทางสังคมทางเศรษฐกิจที่ทุกคนได้รับส่วนแบ่งของความเจริญไปอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมนะนี่ก็เป็นจุดยืนของพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องพีมูฟมากในวันนี้เดี๋ยวเราน่าจะ มีโอกาสขึ้นไปข้างบนสักเล็กน้อยนะครับ ไปนั่งคุยกัน
เดี๋ยวมีตัวแทนมอบมอบเสื้อด้วยครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> มีมอบเสื้อด้วยครับ
ใช่ไหม อันนี้ อันนี้แบบ แบบนักฟุตบอลย้ายทีมเลย <laughs> อ่า
อยาก ครับท่านเลขาอยากเรียนถามความคืบหน้าของการตั้งรัฐบาลครับ ว่าไปถึงไหนแล้วเรื่องสวกับเรื่องหุ้นช่วยกันนาตอบหน่อย
ตอบคำถามสื่อมวลชนไปแล้วนะครับ จริงๆเรื่องเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ก็กระบวนการสำคัญที่สุด ก็คือรอการรับรองสส อย่างเป็นทางการจากกกต.นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็คาดหวังว่ากกต.จะใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะสามารถรับรอง แล้วเสร็จเพียงพออย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ภายในกลางเดือนนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นก็หมายความว่า กระบวนการ เลือกนายกก็จะ เร็วขึ้นนะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้น ได้ภายในต้นเดือนหน้า นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ